ดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งอีหยัง
มาเอาบึ้งมาเอาบึ้ง
เออหูบึ้งเด้อจ้ามาเอาโชคเด้อจ้า
เอาโซ่มันจะพอ
สวัสดีจ้าวันนี้
ค่ะ สวัสดี
<laughs> วันนี้จะมาเอาโชคเอาลาภในบึ้งบ่แม่นบ่
เออนี่เจ้าของเฮือนเพิ่
เออเจ้าพ่อองค์ดำ
เจ้าพ่อหยังเดี๋ยวเจ้าของบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
นนี่หันไปเออ
อ่ะ
เจ้าพ่อองค์ดำ
อันนี้นอนถ้าเอาเด้อนี่
บ่
บ้านเลขที่เพิ่นก็เท่าไหร่
ลงแล้วเรียบร้อยแล้วบ่บ้
เรียบแล้วเรียบร้อยแล้วฮะ
บ่บ้านเลขที่เพิ่น 12/1
านเลขที่เท่าไหร่
12/1
บ่12/1เด้อพี่น้องเด้อ
บุญคุณยายมาเอา
พูน นี่คุณยายซีแว่น เพิ่นพามาเอาเด้อพี่น้อง แต่เพิ่นผู้นอนนี่บ่ทายดอกเพิ่นนอนโพดเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่นั่นเด้อ
คนนี้
หมองเพิ่น
ผู้นอนนี่ถามมาเอาก็ยังว่าเพิ่งสิให้แล้วก็เลยนอนถ้าเอา
อันนี้ เดี๋ยวทะลุนน้ำกันนะจ๊ะพี่น้อง สาธุสาธุมื้อนี้ลูกมาพึ่งพาอาศัย
อู้หันหน้าคือมันออกสิอันนี้ดอกคิวอยู่ดอก
พญาบึ้งเด้อจ้ามื้อนี้นี่เด้อพี่น้องในฮู้เพิ่น
นี่เรามองจะเป็นคน
เห็นบ่
321 312
พี่น้องเห็นบ่ฮู้เพิ่นเนี่ย
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นบ่เห็นกระดาษบ่พี่น้องเพิ่นเอาล้อมาอย่างดีเด้อพี่น้องนี่
อืม
นี่เพิ่นใส่ตะข่ายไว้พี่น้อง
อืม
เวลาเพิ่นขึ้น
ขึ้นมาแล้วค่อยเบิ่งเด้อพี่น้องหูใหญ่อยู่
โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องจ้า
เพิ่นหันเข้าบ้านเลขที่เลยพี่น้อง
เห็นบ่นี่เห็นบ่พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวถลุนน้ำกันเด้อพี่น้องจ๋าเด้อ จะได้ก็ขึ้นมาเห็นสามโต้จ๋าจ๋าเด้อพี่น้องเอ้ยมาหลุนมา ขับมันได้อีหลีกระเด็นคันได้สู้เพิ่มลาบ
มันใจดำนะ ได้กับ
ให้โชคให้ลาภผู้ผู้ผู้คนเด้อ
มาให้โศกให้ลาบพาเอาขึ้นเด้อจ๋าเด้อพญาเอ้ย
ให้ขึ้นมาเด้อเจ้าพ่อองค์ดำเพิ่นว่า อืมให้เผาขึ้นมาไวๆเด้
ถ้าศักดิ์สิทธิ์อีหลีก็พาเอาขึ้นมา
เออศักดิ์สิทธิ์ก็เผาขึ้นมาวันที่16สิถึงได้นี่2มื้อ3มื้อมื้อนี้วันที่13อื่น14 15 2มื้อเอง
จับจุดธูปจุดเทียนไว้พี่น้อง จะได้จะหูใหญ่หูเมเนาะพี่น้องเนาะ
แต่เขาเอวนั่นมันบ่ได้หุ่นมันหุ่นน้อยๆเท่านี้ ตัวมันน้อยๆนะ
แล้วตัวมันหน่อยเนาะเราปล่อย
พี่นั่น
อุ้ยเมียข่อย
เห็นบ่เพิ่นบ่ยอมเปิดไฟพี่น้อง
เคลียร์ลงไปแล้วโอ้กำลังเอาแม่นเคลียร์ลงไปดึงขึ้นลงไปเอง
ลงไปแล้วบ่ บ่
ไปย่างไปพอดีเอามือเท้าลงไปเลย
อ๋อ
ตัวใหญ่อะดีสันว่าไหวจังปี
เอาตัวใหญ่
ไม่ได้ออกก่อน
พี่น้องเห็นบ่
ลงไปนำ
จะได้ล่ะเพิ่นบ่ให้เอาออกพี่น้องนี่
ตาเจแดงสีตายกัน
นี่ อุ้ย
โอ้ยหูใหญ่โอ้
อันนี้นี่คอยไปเอาไอ้แอวนี่บ่แม่นเด้
บางนึงเห็นอยู่พี่จะได้เพิ่นจังเอาลงไปเลิกแถวบัดนี้ฮะ
ย่างขึ้นมาขึ้นมาว่าดันดันดันขึ้นมาเทละโตก็แล่นแล่นลงไปอีกก็ดันดันดันขึ้นมามันดันขึ้นมาเทละโต
กำ ลังเบิ่งอยู่หั่นแหละก็สิเห็น อืม
มันบ่ได้นี่ได้เอามือนี่แหละนี่นี่แหละดัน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 ขึ้นมาก็ทิบเอา กิ่งหัวก็เดียวว่าเขาบ่ออกมาก็สิไปนอนเด้อ4 ทุ่ม
เผาเด้อเผาขึ้นมาเด
เอาเบิ่งที่ละปูตาอยู่มื้อนั้น้ไปอยู่ประหยัด
อ
นอนนำปูตา
พี่น้อง
ก็มันเงียบ บัดที่นี่ก็ไปเห็นอีกมื้อรุ่นว่าเอามันอะไรซ้อนนี่ได้เฮือนนางนายมีอยู่เขาว่าจักไปอยู่ไสเดินนางนาย
เห็นบ่
นายมันก็มี
เห็นขึ้นบ่
แล้วก็หน้ามันนายก็มีแต่บ่ได้เอามาเนาะ
พี่น้องรออีกสักครู่เด้อจ้าเด้อ ถ้าวาสนามีเพิ่นก็สิขึ้นมาเร็วๆอยู่ดอก
สองตัวสามตัว
ชาฝากกดบ้านยังเกียถือเลขหลายแน่เด้อ ให้มันดังตึงๆแน่เป็นหยัง
ตอนได้เต่าเททองอ่ะยายมันค่อยไปออกอันบ้านเลขที่ไปถ่ายรถบักไอ้หยังก็ไอ้ถ่ายรถหยังก็สอน
พี่น้องเขามาให้เปิดไฟเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ขาบขึ้นมา
ถ่ายรถหยังก็ถ่ายบักอันเลี้ยวนะเออมันก็ออกเลยเนาะ
ที่สุดแล้ว
เดี๋ยวรอสักครู่เพิ่นว่าพี่น้อง
ไหลไหลไหลมากินมันก็
สิมาเอาสู่อาราบวันที่ 16
ว่าอีตาปูเอ้ยมาขอมาขึ้นเด้อสิไปนอนแล้วนั่นน่ะ
พี่น้องเบิ่งเปิดให้เบิ่งเด้อนี่
เลี้ยวไปว่านะ
หลังโรงเรียนนั่นน่ะ
หลังโรงเรียนเรา
พาวขึ้นมาเด้อ อย่าให้โดนเด้อนางทาโดนเติบแล้ว
มันน่ะเฮ็ดงานมันเฮ็ดงาน
นั่นน่ะมันก็พักไว้เคาะแม่งก็ขึ้นเลย
หายขึ้นมาย่างพี่น้อง เบิ่งในเด้อพี่น้องเอ้ยตาดีนะ
โอ้
มื้อนี้วันพระแม่นบ่ยายอ่อนจักค่ำมื้อนี้
ตัวซ้ำเดินทางไปห้างไปช่วยแล้วที่ห้างเรื่อง
ว่า
15ทำยังไง
ก็มันไปหามาเขาโทรหาไปหางไปหางคนใดตัวใดในเขาสิบ่ไปไปกันบ่ไป
แรง 8 ค่ำ
แล่นแปดค่ำเพิ่นว่าพี่น้องเลยมาลองเบิ่งว่าเพิ่นใส่โชคให้ลาภได้จักโตเด้อพี่น้อง
แพทย์สาธารณสุข
อยากได้ตั้งแต่
พี่น้อง
ตัวเขาจะว่าเขา
คนเขาก็ถามมาอ้าวหอนว่ามันก็แซวพี่น้องเอ้ย
คนคนรวย
วันพระ ก็แน่เจ้าแม่ผึ่ง
พี่น้องนี่เด้อคนที่
หลวงพ่อดำ
มือนั่นมันก็บอก
หลวงพ่อดำ
เออ
ขอเบิ่งนี้
289
เบิ่งเห็นบ่ฮู้ผู้ยังปึงขนาดนี้บ่
พายเด้อ
ขึ้นมาหอดใจละเอว
เป็นงามดีเนาะ
เออเกี่ยงเป็นลิ้นอยู่เนาะ
โอ้โห
เนี่ยนี่คนไทย
ฮู้บักใหญ่เลยเห็นบ่น่ะ
อยู่เลิกเติบอยู่นี่
เอ๊ะบางนึงนั่นเพิ่นอันนี้เอาขึ้นมาแล้วเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วเพิ่นก็
ปลา
ข้ามลงไปข้างล่างอีก
พูนพูนอยู่เลิก
เลิกๆยังว่าเพิ่นเอาลงไปเลิกแห้งโพด
พูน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 ตื่นข่อย
<laughs>
ลงไปแล้ว
เอามานี่ให้ยายก้อนมาเบิ่งเทื่อนึง <laughs> ขึ้นมาไก่ย่างหมู่พี่น้อง
โอ้ ยเจ้าเสือลงมายังเลิกแถวคือบ่เห็นพ่อหน่อยไปที่นี่คืออยู่ลึกสิ
<laughs>
เอาเดินน้องให้แม่กูปองปองอีกได้ไป
แย่งขึ้นข้างบนเออนะพี่น้อง
พี่น้อง โอ้โหบางหันเห็นเป็นขาวๆอยู่บ่เท่านี้คือจังลงไปลึกแต่บ่นี้มันเห็นเลยมิดจิลี
ซองหูเพิ่นมาซองหูเพิ่นถอดใส่
โอ้อยู่ลึกๆพุ่น
พี่น้องเอ้ยปูดจงปึงอยู่พี่น้องบ่หอดจักเทื่อบ่ได้จักเทื่อดอกเด้อ
อืม
ยายษรสิมาลุ้นเอาตอนเช้าพุ่นล่ะค่ะนะ เบิ่งยายกรเพิ่นส่องฮอด อยู่เลิกอยู่บ่ติ แม่นบ่เฮ้ย
เบิดมิดจีรี บ่มีพอกระดาษพออัน
แสดงเอาลงไปก้นบึ้งเลยติเนาะ เขาเอิ้นว่านี่แหละ เขาเอิ้นว่าลงเลขก้นบึ้ง
แล้วเดี๋ยวสิเอาขึ้นมาทีหลัง
เขา เพิ่นไปเอาไปคัดอยู่นะพี่น้อง เพิ่นไปคัดอยู่
ไปคัดอยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาให้ใหม่
ยายษรสินั่งถ่าไว้บ่ล่ะพี่น้อง
นั่งถ่าได้อยู่ที่
คุณยายกรเอาไปส่องฮูให้พี่น้องเบิ่งมันฮอดไสล่ะ อย่าถือกล้องสั่นแฮงพี่น้อง เออ เห็นบ่พี่น้อง ฮูบักใหญ่เลยเห็นบ่
พี่น้องเบิ่งติล่ะ ฮูบักใหญ่ เบิ่งเอาเด้อ เดี๋ยวขึ้นมา
ขึ้นมาดอก
บ่ทันคาบขึ้นมาดอก
เปิดยังสั่นบ่ได้ เปลือง เปลืองเน็ตค่ะ เปลืองมันให้ข่อยไปของใส่เน็ตมันจำกัดนะ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งยายกรนอนถ่าย
พี่น้องมานอนถ่าเอาเลย
พี่น้อง
นี่คนนี้เด้อ พาไปเอามื้อนั้นนี่
อึ้งลืออ่างลางอยู่
เสื้อสีแดงพาไปเอาเที่ยวนั้น
เฮ้ย พี่น้อง
หนุนแต่หมอนข้าง หนุนหมอนนั่น
มึงพากันนอนเอาเลข ถ่าเอาเลข เบิ่งผู้แน่ก็อยู่ในอู่พุ่น โอ้ย
ผู้หนึ่งกับสีตา
ผู้หนึ่งกับสีตา มีเอ
ไอ้ยายษรสีตาบ่ทายยายษรหน่อย ยายษรเห็นหยัง
ยายษรก็ยืนอยู่นี่แหละ
ยายษรฟัง มันก็มี 669 840 ยาย อีดิดว่าไผบ่ซื้อเอาสิเสียใจ ผู้ใหญ่ปี้ประกาศ อีดิดว่าแต่เปิดไปเบิ่งมื้อนี้เปิดบอกป๊าด หน่อยมันเลขเขาประกาศตัวนี้มันว่าบ่ฮู้จักว่าเป็นเลขนั้น
640
65
ของเขา
มาพี่น้องมา
9
มาลุ้นเบิ่งมันสิมีบ่นี่
เลขใส่บาตรนั่น
เลขใส่บาตร
นอนถ่าไปเรื่อยๆ
69
5969 นั่นแหละ แต่ข่อยนั่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ไปจอบบ่
669 840 ข่อยบ่ฮู้ว่ามันเก้าข้างบน
โอ้ย
โอ้ย สิเมือบ้านแล้วได้
เออ
ฝันเห็นแต่ช้าง
พิการ เอาขึ้นมาให้ว่าโซว่าลาว่าให้แน่
ช้างก็เป็น 7 พิการก็ 76 67 56 ติ
แน่
มาคูณเลยติ อยู่มานอนอยู่ซื่อๆ
ลงไปก้นบึ้งแล้วแม่นบ่
เดี๋ยวเขาเอิ้นว่าอันนี้
แห้ง อยู่ก้นบึ้งเลย อย่าว่าข่อยมานี่ อยู่เทิงเองกระดาษเต็มๆ อยู่ พุดขวดลงไปข้างล่างเบิด อันมือใหญ่ขวด
นอนรอลุ้นนำกันเพิ่นว่า บ่แม่นสิได้ลุ้นมื้ออื่นบ่พี่น้อง
ดิงบ่ให้เราอยู่สักให้ ไปลุกขึ้นให้กันล้าง
เบิ่งเอาตีนกอดไว้อยู่
อุ้ย จะได้คือบ่เอาขึ้นมาจักเทื่ออุ้ย
เออ เอาตีนกอดไว้อยู่ สิเอาขึ้นมาก็บ่ขึ้นมา
คนบ่คนก็สร้างเนาะ อันนี้มันเอาขึ้นมานั่น
โอ้ย มา มา มาลุ้น มาลุ้นพี่น้อง
พี่น้องมาเด้อ มาลุ้นนำกันนี่
กระดาษอยู่
อืดเห็นบ่พี่น้องอุ้ยโตบักใหญ่เนาะนั่น
อุ่นดีก็กอดขึ้นมาอยู่นั่นน่ะกอดอยู่นั่นเฮ็ดคลิปสองบ่
อืม
นี่นี่สิขึ้นมาอยู่สอนน่ะ
อืม
นี่ถือไว้อยู่นั่นเห็นบ่เห็นบ่
อืม
พี่น้องถือไว้อยู่สิขึ้นมาอยู่ได้สิดึก
แต่สิดึกแต่ยายษรสิขอจบคลิปแล้วเนาะ
เออ
ข้างหลังก่อนติล่ะ
เออถูกมาคอดีขอเจอสามตัว
ยายก็มาส่อง
ความขาวขาวคนนี้ดีกอดไว้อยู่นี่เท่านี้กอดไว้เดี๋ยวมันจะดีดีเต็มอยู่นั่นนี่ตัวนี้นี่กอดไว้อยู่จะขึ้นมาอยู่เลย
อืม
ขึ้นมาเร็วๆ
มาเด้อ
อืม
เจ้าพ่อเอ้ยเอามาให้ลูกให้หลานเด้อขอโชคขอลาภเด้อ
สามโต
คลิปนี้จบไปมาเนี่ยก็เด้อจ้าเด้อถามมาเบิ่งตอนเพิ่นขึ้นเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า
บ๊ายบาย
อืมถามมาเอาโชค
ซับสไครต์ยายษรด้วยก่อนด้วยนะคะ
มาเอาพามาเอาโชคเอาลาภเด้อพี่น้องเด้อ
มาโชคอาลาบเดี๋ยวจะคืนนี้มาเทสคลิปใหม่พี่น้อง
อ๋อ
บอกใหม่